ช่วยด้วย ช่วยด้วย ควายถูกดินถม ถมตัว <laughs> นี่นะครับ โอ้ย ควายสี่ตัวห้าตัวนะครับ ถูกดินถมไปนะครับโอ้โหเหลือแต่หัวนะครับโอ้โหแต่พวกควายทั้งหลายนะครับ ขุดแล้วมันไม่ออกนะครับ โอ้โหขุดแล้วไม่ออกครับจะทำยังไงดีครับเนี่ย ช่วยด้วยต้องหาคนมาช่วยแล้วนะครับ โอ้โหขุดไม่ออกเลยโอ้โหควายหลาก
ฉันว่าไปตามคนมาช่วยดีกว่า
อ๋อใช่เหรอเอาเอาไปไปไปเราวิ่งไปตามคนดีกว่า เฮ้ย เราเจอเจ้าสิงโต เฮ้ย สิงโตจะกินเราหรือเปล่าอ๋อ
สิงโต ไปช่วยเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
อ๋อเพื่อนแกเป็นอะไรเหรอ
โดนดินฝังอยู่
ไหนไหนไหนโอ้โหย
ตามข้ามาเลย
โอ้โหยโดนฝังกันเยอะแยะเลย โอ้ย อย่างนี้ข้ามีรถแมคโครอยู่ไปเอารถแมคโครของข้ามาขุดดีไหม นี่ไปไปไปเดี๋ยวข้าไปเอารถแมคโครมาให้ นี่มาแล้วข้าขี่รถแมคโครมาแล้วอ๋อมาแล้วนะครับขี่รถแมคโครมาแล้วอ้าวหลบกันนะครับ เดี๋ยวจะขุดช่วยเพื่อนๆ พวกเจ้าออกมานี่เอาเฮ้ยพี่ช้างก็มายืนเชียร์ด้วยนะครับอื้อหือมานะครับมาครับขุดออกมานะครับ เราต้องใช้รถแมคโครขุด
อ่าชิต้าช่วยป๊าป๊าเลยทางนู้นเออโอ้โห
โอ้ นี่ยังไงครับ ขุดออกมาเอาขุดออกมาโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับขุดออกมาครับโอ้โหเป็นไงฮะ ขุดออกมาเลยครับ งัดออกมาเลยครับโอ้โหรถรถแมคโครแข็งแรงมาก โอ้โหนี่ครับขุดออกมา โอ้โหช่วยได้ครบทุกตัวเลยนะครับ โอ้โหหืมมา
ตัวที่โดนฝังนี่อยู่สีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้สีส้มนะครับ นี่
สีน้ำเงินสีเขียว
นี่ ครับสีอะไร
สีเหลือง
อืมสีชมพูโอ้โห
โอ้โห
ช่วยได้ทุกตัวเลยนะครับ
ขอบคุณพี่สิงโตก่อน
อืม
ขอบคุณก่อน
เป็นไงถ้าพวกเจ้า
ที่ล้างมืออยู่ไหนเนี่ย
อ่าโอเค ถ้าพวกเจ้ามีอะไรให้พวกข้าช่วยเหลือ พวกเจ้าก็บอกพวกข้าได้นะ เดี๋ยวข้าจะมาช่วยเหลือได้ตลอดเลย โอ้โห วันนี้พวกควายก็หลุดพ้นกองทรายนะครับ
โอ้โห
อือหือ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อ่าโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย